วิธีจูนเสียงแบบไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็หาแอปจูนเสียง ที่เราใช้จะเป็นแอป ชื่อว่า DaTuner ตัวนี้ค่ะ แล้วก็กดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ พอเปิดเข้าไปเนี่ย มันจะบอกให้เราอะทดลองใช้งาน ซึ่งอย่ากดให้เราไล่แอปทิ้งไปก่อน แล้วค่อยเปิดใหม่ เพราะไม่งั้นเราจะเสียตังค์นะคะ พอได้เสร็จปุ๊บแล้วก็อนุญาตอนุญาตไปแล้วก็ตัวแอปก็จะสามารถใช้งานได้เลยค่ะ มาเราก็จะทำการจูนเสียงนะคะ โดยดูว่าคีย์ที่เราดีดกับคีย์ที่เครื่องตรงกันไหม โดยคีย์ที่ต่ำสุดนะคะ จะเป็นคีย์ C ระดับสี่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเหลืองแสดงว่ามันต่ำไป เราก็ต้องใช้ค้อนนะคะ เคาะเคาะเคาะให้แท่งมันสูงขึ้น อย่างในภาพนะคะ แล้วพอดีดปุ๊บ อ้าว เป็นสีส้มแสดงว่ามันสูงไป แล้วก็ต้องใช้ค้อนอะเคาะจากด้านบนลงมาให้มันต่ำลงนะคะ ทำจนกว่ามันจะดีดได้เป็น C สีเขียว C สีเขียวก็คือผ่านนะคะ แท่งจะไล่ระดับขึ้นตั้งแต่ C สี่ D สี่ E สี่ F สี่ G สี่ A สี่ แล้วก็ B สี่ แล้วก็ C ห้า D ห้า E ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ ลองทำดูนะคะ